กันมาดีๆเมื่อกี้เนี่ยฮะทะเลาะกันอีกแล้ว อะไรเป็นอะไรกันฮะ เมื่อกี้ยังคลุกฝุ่นด้วยกันอยู่เลย โอ้ โอ้ย พี่ทองกินตับไม่แบ่งเหรอ ฮะ ก็ก็ได้คนละไม้แล้วไงเมื่อเช้า อืม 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 อ๋อได้กินปลาทูจากไอ้ขาวเหรอ หืมไอ้ทองไม่พอใจได้กินปลาทูจากขาว ไปพอแยกย้าย เออแยกย้าย แยกย้ายแยกย้ายลูกแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย แยกย้ายนะแยกย้าย ดูหน้าดูหน้า ตัวเองก็ได้กินทั้งตับทั้งโครง เขาก็ได้กินปลาทู ก็แบ่งกันกิน แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินอืม ทองยังไม่แบ่งตับให้ขาวเลย และขาวเขาจะแบ่งปลาทูให้หนูทำไมล่ะ อืม อืม